สรุปแนวปฏิบัติสายตรงสู่พระนิพพาน สำหรับคุณตานิพนธ์ทอดทอง สงสัยขั้นตอนใด ติดขัดตรงไหน รีบส่งคำถามถึงคุณตาทันที อาจมีเวลาไม่นานนักนะ จะได้ช่วย ชี้แนะและแก้ปัญหาให้ พระอริยสงฆ์ เริ่มตั้งแต่โสดาบัน สกิทาคามี อนาคามี อรหันต์ แต่ละระดับ มีกฎเกณฑ์ที่จะต้องปฏิบัติให้ผ่านแต่ละขั้น โดยใช้สังโยชน์10 กิเลสละเอียดที่แตกต่างกันตามที่คุณตาได้เรียนรู้ และฟังพระธรรมเทศนา จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์มา แต่ละท่าน แต่ละองค์ จนถึงปัจจุบัน ก็เทศนาอบรมสั่งสอนศิษย์เป็นตอนๆไป ซึ่งแต่ละตอนนั้น อาจไปอยู่ในขั้นอนาคามีบ้างเช่น การละความโกรธ ละความสวยความงาม คืออสุภกรรมฐาน การไม่ยึดมั่นถือมั่นตัวตนเราเขา ก็ไปอยู่ในขั้นสูงกว่าอนาคามีอีก เมื่อท่านอบรมเสร็จแล้วคนอย่างเราเราก็มองไม่เห็นทางเดิน จากเริ่มต้นจน สุดท้ายปลายทางในการปฏิบัติ ให้สำเร็จผล ส่วนตัวคุณตาเองก็ปฏิบัติ วกวนอยู่อย่างนี้กินเวลาถึง12 ปี ค่อยค้นพบทางเดินที่แท้จริง และประเมินผลวัดผลตัวเอง ได้ ว่าผ่านขั้นนั้นขั้นนี้ได้ ขอแนะนำทางเดิน เส้นนั้นสายตรงสู่พระนิพพาน คือการละสังโยชน์10 ข้อดังนี้ เมื่อผ่าน3 ข้อแรก จะได้เป็นโสดาบันบุคคล มีสิ่งที่ต้องทำคือ 1. สักกายทิฏฐิ พิจารณาให้เห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นตรงหน้าเป็นอนิจจัง คือไม่เที่ยง เช่น ความเจ็บไข้ได้ป่วย ความพอใจและไม่พอใจในอารมณ์และรูปร่างกายของตนเอง ความดีใจเสียใจ หรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นตรงหน้าปัจจุบัน ว่ามันไม่เที่ยง เห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นของโลกเป็นของไม่เที่ยง เป็นเรื่องธรรมดาของโลก ไม่ใส่ใจในความไม่เที่ยงนั้นถือเป็นเรื่อง ธรรมดาธรรมดาไป 2. วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย คือไม่ลงเลสงสัยไหว้พระสวดมนต์เป็นประจำ ไม่เล่นเลขเล่นหวย นับถือหมอดูหรือพิธีกรรมทางศาสนาอื่นๆนอกจากพระพุทธศาสนา ไม่สงสัยในการปฏิบัติของตน ไม่สงสัยในตัวครูบาอาจารย์ที่อบรมสั่งสอน 3. ศีลพุทธปรมาส ถือศีลห้าอย่างจริงจัง การถือศีลห้าไม่ต้องไปมุ่งตรงในแต่ละข้อละข้อหรอก ให้มุ่งที่ใจดวงเดียวก็พอ คือไม่เจตนากระทำผิดศีล ทุกข้อ ทุกชนิดเลย มีหิริโอตตัปปะ มีความละอายและเกรงกลัวต่อบาป ถ้าได้3ข้อแค่นี้พยายามทำให้ได้ เมื่อทำได้จิตจะเป็นผู้ตัดสินให้ทราบเองว่าผ่านหรือไม่ผ่าน ไม่จำเป็นต้องมี คนมาบอก จิตจะเข้าสู่โคตภูญาณทัศนะ เห็นโลกิยะและโลกุตระ คือเห็นโลก และเห็นนิพพานแยกออกจากกัน อย่างชัดเจน เหมือนเห็นน้ำกับน้ำมันที่แยกออกจากกัน เห็นทางที่จะเดินสู่พระนิพพาน โลกธรรมแปดดับ จะเห็นว่าเหลือกิเลสอีกเพียงนิดเดียว จะปฏิบัตินั่งสมาธิเดินจงกรมตลอด7 วัน 7 คืน เดินป่าข้ามเขาสักกี่ลูกก็ตามท่านก็ยังไม่ถึงโสดาบันบุคคล ถ้าโคตภูญาณ ท่านยังไม่เกิด อย่าเข้าใจผิดว่าเราทำได้ครบหมดแล้ว เราถึงแล้ว นี่ ไม่ใช่นะ การถึงแล้วจะฟ้องขึ้นมาให้เห็นหรือรู้สึกเองในด้านจิตใจ ไม่ใช่เดาเอาหรือคิดเอาสรุปเอาเอง ขั้นต่อไป ปฏิบัติเพื่อเข้าสกิทาคามี ให้เอา กรรมบท10มาแนบเข้ากับศีลห้า และให้เห็นชัดและข้ามเวทนาขันธ์ให้ได้ เช่นพิจารณาเวทนาที่เกิดขึ้นเวลานั่ง สมาธิ ให้ข้ามเวทนาให้ได้ เมื่อได้แล้วจะเป็น สันทิฏฐิโก และปัจจตังเอง ปฏิบัติเพื่อให้ผ่านขั้นอนาคามี ต้องละสังโยชน์ ข้อ 4 คือราคะ ปฏิบัติโดยประพฤติพรหมจรรย์ ไม่เสพเมถุน และพิจารณาอสุภกรรมฐาน แค่นี้พอ เกณฑ์การผ่านพอเห็นหนุ่มหล่อสาวสวย ยังไม่คิดที่จะให้เกิดความกำหนัด ในเพศตรงข้ามเลย จิตนั้นตัดก่อนแล้ว ไม่เกิดอารมณ์ ใดๆเลย 5 สังโยชน์ข้อ 5 ก็คือปฏิฆะความโกรธ ให้พิจารณาเมตตากรรมฐาน เกณฑ์การ ตัดสินได้ หรือไม่ได้ เมื่อคนที่เคยโกรธเกลียดผ่านมา เมื่อมองเห็นสะดุดใจเพียงนิดเดียว แล้วก็คุยกับเขาได้อย่างเป็นปกติธรรมดา เหมือนไม่เคยมีเรื่องอะไรมา ก่อนเลย ส่วนที่บอกว่าให้รักษาศีลแปดในขั้นอนาคามีนั้น ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องไปกังวลพอไปปฏิบัติในสังโยชน์ข้อต่อไป จะเป็นศีลแปดเอง พอปฏิบัติสองข้อนี้จิตจะยังไม่ทราบหรอกว่าได้อนาคามีหรือยัง ต้องไปปฏิบัติเพื่อขึ้นเป็นพระอรหันต์เสียก่อน การปฏิบัติเพื่อเข้าเป็นพระอรหันต์ต้องละสังโยชน์ข้อ 6 คือรูปราคะ ให้พิจารณาตาหูจมูกลิ้นกายและใจ เป็นของไม่เที่ยงพิจารณารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์เป็นของไม่เที่ยง พิจารณาแต่ละคู่ มาผัสสะกันเกิดเวทนา เวทนาก็ไม่เที่ยง และพิจารณากระบวนการที่เกิดขึ้นทั้งหลายว่าไม่เที่ยง จนจิตรวมใหญ่ ตัดอายตนะภายนอก ภายในมารวมที่ใจดวงเดียว ตรงนี้แหละ จะเห็นว่าเราได้ศีลแปดบริสุทธิ์แล้ว เพราะเราไม่ได้เสพกามในอินทรีย์ห้า แม้เราจะทานข้าวเย็น นอนฟูกนอนเสื่ออยู่ก็ตามและทราบได้ทันทีว่า เราผ่านพระอนาคามีแล้ว ขั้นต่อไปให้สละสมบัติทรัพย์สินเงินทองที่มีอยู่ทั้งหมดให้คนอื่นไป ไม่เก็บเงิน ปัจจัยสี่ ไม่ขอ มีอย่างไรใช้อย่างนั้น บิณฑบาตไม่ได้ก็ทำงานให้เป็นประโยชน์ในครอบครัวเครือญาติ เพื่อได้รับการถวายหรือแลกเปลี่ยนกับปัจจัยสี่ สังโยชน์ข้อที่7คืออรูปราคะ ให้พิจารณาเวทนาสัญญาสังขาร และวิญญาณในขันธ์ห้า ว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตา จะเห็นนามธรรมเหล่านี้เกิดขึ้นมาเมื่อใดเป็นทุกข์เมื่อนั้น และเห็นว่าถ้ามันดับไปทุกข์ก็ดับไปด้วย สังโยชน์ตัวที่8มานะ พิจารณาความเกิดดับของสรรพสิ่งทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมและนามธรรม จนจิตรวมเห็นทุกสิ่งทุกอย่างดับหมดสามแดนโลกธาตุดับหมด ว่างไปหมดดวงอาทิตย์ดวงดาวภูเขาดับหมด ว่างครอบโลกธาตุทั้งสามโลก ช่วงนี้จะตัดตัวตนเราเขาได้ ไม่ต้องไปพิจารณาในขั้นอื่นๆมันจะตัดเอง ในขั้นนี้ ไม่มีเราไม่มีเขาเราเสมอเขา เราด้อยกว่าเขาเราเหนือกว่าเขาไม่มี เพราะทุกอย่างในสามแดนโลกธาตุนี้ดับหมดแล้ว ไม่มีอะไรจะเป็นตัวเป็นตนอีกแล้ว สังโยชน์ตัวที่9อุทธัจจะ คือจิตฟุ้งซ่านในธรรมอยากจะถึงนิพพานเต็มที่ เห็นนิพพานแค่ปลายจมูก เพราะทราบได้ว่า ดับอันนี้ได้ คือดับจิตได้ก็จะถึงนิพพาน ให้พิจารณาดูลมหายใจเข้าออก สมถกรรมฐานดับจิตฟุ้งซ่าน วิปัสสนากรรมฐานดับอวิชชา วิญญาณคือผู้รู้ เป็นนามธรรม ไปรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกซึ่งเป็นรูปธรรม ลมจะค่อยๆเบาลงเบาลง การรับรู้จากวิญญาณก็อ่อนลงอ่อนลง ในที่สุดก็ดับไปทั้งสองคือ รูปและนามดับ ปัญญาจะเกิดขึ้นตรงนี้ จะไม่อธิบายให้ ไปรับรู้เองเพราะอธิบายบ่อยแล้ว การดับจิตหรือจุดต่อมของผู้รู้นี้ สังโยชน์ตัวที่10คืออวิชชาดับลง จิตหลุดเข้าวิมุตติทันที สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วเข้าสู่นิพพานแล้ว นี่คือสายตรงในการปฏิบัติ วัดได้ประเมินผลตนเองได้ไม่ต้องไปถามใคร ขอให้พวกเราทั้งหลาย ได้ปฏิบัติตามโรดแมปหรือแนวปฏิบัติ ที่คุณตาได้สรุป เป็นแนวทางตรงโดยย่อ ให้เข้าใจมาพร้อมแล้วนั้น เมื่อดับสังโยชน์10ได้ ก็เข้าสู่นิพพานทันที ขออวยพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังคปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ละโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขัง พลังภวันตุสัพวเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต เอาละทีนี้